ข้ามมาดูฝั่งของมาเลเซียกันบ้างค่ะ ความเคลื่อนไหวล่าสุดมีเรื่องของการประท้วงกันเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะการประท้วงผู้นำอย่างนายนาจิบราซัก เพราะว่าล่าสุดเองคุณผู้ชมคะชาวมาเลเซียรวมตัวกันกว่าพันคนค่ะ หลายพันคนทีเดียวที่เห็นในภาพนะคะ ออกมาชุมนุมกันกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์ เรียกร้องให้นายนาจิบราซักลาออกจากตำแหน่ง จากเรื่องอื้อฉาวกองทุนวัน MDB เนี่ยแหละค่ะผู้ประท้วงมาเลเซียนะคะวันนี้พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลือง เดินขบวนจากจุดต่างๆ รอบกรุงกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งก็เดินขบวนเข้ามาอย่างใจกลางเมืองหลวง ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยต้องบอกว่าเข้มงวดอย่างมากนะคะ เจ้าหน้าที่เองก็จะกำลังสกัดไม่ให้ขบวนผู้ชุมนุมเข้าไปจนถึงจัตุรัสเมอร์เดกาซึ่งจุดนี้เป็นกลุ่มที่ผู้จัดการเดินขบวนตั้งเป้าจะมารวมตัวกันให้ได้หลังจากนั้นค่ะก็มีเหล่าบรรดาแกนนำขึ้นกล่าวปราศัยนะคะ แล้วก็มีการปลุกระดมฝูงชน พากันตะโกนให้มีการสะสางปัญหาของรัฐบาล เรียกร้องด้วยนะคะว่าให้นายนาจิบราซักลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จากการที่มีชื่อเข้าไปเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการเงินมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐของกลุ่ม 1MDB อย่างไม่เหมาะสมค่ะซึ่งระหว่างการประท้วงนี้นะคะ จะเห็นว่ามีตำรวจรวมไปถึงหน่วยงานด้านความมั่นคงตำรวจปราบจลาจลนี่คอยควบคุมโดยรอบอย่างเข้มงวดทีเดียวค่ะ